ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับบริษัทกันตนากรุ๊ป และบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ส เสนอศึกเจ้านักกินซีซั่นสอง สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับมาพบกับรายการศึกเจ้านักกินซีซั่นสอง กับเทปพิเศษอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ยังคงรวบรวมความเป็นที่สุดจากรายการมาให้ชมกันครับ ในศึกเจ้านักกินที่ผ่านมา มีอาหารประเภทหนึ่งที่นักกินต่างถูกอกถูกใจ ทุกครั้งที่รายการนำมาแข่งขัน นั่นก็คือโจทย์อาหารชุด เพราะทุกคนจะได้อร็ดอร่อยกับหลากหลายเมนูในรอบเดียว และวันนี้เราได้นำที่สุดของอาหารชุดในซีซั่นสองมาให้ชมกัน ไปติดตามชมเลยครับ และอาหารที่ตั้งเลือกมาทั้ง ห้า เมนูนั้นได้แก่ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขาหมูมันโถ กุยช่าย กระเพาะปลา และลอดช่อง สำหรับภารกิจกินรถไทยในวันนี้กับโจทย์อาหารอร่อยตลาดจีนชากแง้วมีน้ำหนักรวมถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม
ภารกิจในวันนี้นะครับคือกินห้าอย่างโดยไม่จำเป็นต้องเรียงกันครับกินให้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
ยกเว้นนะครับน้ำซุปกับน้ำจิ้มเหลือได้
ภารกิจกินรสไทยกับโจทย์อาหารอร่อยตลาดชากแง้วในเวลา สามสิบ นาที ถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
ผมต้องบอกงี้นะครับว่าทั้งห้าเมนูเนี่ยรวมกันแล้วนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล
โอ้โห
โอ้โห
คนหนึ่งนี่อย่างเก่งก็น่าจะได้สักห้าชุดไหม
ห้าชุดผมว่านะครับ
อืม
ห้าชุดก็จะเป็น ห้าจุดห้า กิโล
ใช่
ค่ะ
นักกินแต่ละคนเริ่มต้นด้วยเมนูที่แตกต่างกัน บางคนจะเลือกกินเมนูที่เป็นแป้งก่อน เพราะกินง่าย ส่วนบางคนก็เริ่มกินเมนูที่เป็นของหนักที่สุด อย่างขาหมูมันโถครับ
ตอนนี้นะฮะดูจากเอ่อคุณฮัทนะคือมีการใช้ชาร้อนนะเป็นการช่วยเอาหมั่นโถเนี่ยกลืนลงให้เร็วขึ้นนะ
อืม
ชาจีนอุ่นๆ อันนี้จะช่วยแก้เลี่ยนได้ดีเลย
ผมต้องบอกงี้นะครับว่าตอนนี้ทุกคนนะดูน่าจะถูกปากถูกใจนะเพราะว่ากินอะไรก็ได้สลับไปสลับมาก็ได้แล้วก็อาหารด้วยความที่มีความหลากหลาย
อ่า
ตอนนี้เจมหมดขาหมูกับกระเพาะปลาของชอบหรือเปล่า
โอ้โห
แต่ต้องระวังนะฮะกินเร็วเกินไปบางทีก็จุกนะฮะ
ทำเวลาทำได้นะครับแต่ว่าต้องมีจังหวะของตัวเองด้วยนะครับ
การแข่งขันในวันนี้ทางตลาดได้ใช้จานชานอ้อย เพราะย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติ และลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อ้าวโป้งหมดแล้วนะครับปั้นหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
อือหือ
โอ้
ผมรู้อยู่แล้วว่าปั้นน่ะความสามารถระดับไหนสำหรับผมมันก็แค่นั้นแหละฮะ
อ่าคุณเบนซ์นะฮะผู้หญิงคนเดียวใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่เจมหมดไปแล้วและ
คุณเต้ย
และเต้ยก็หมดแล้วนะครับ
เอ อ
โอ้แต่คุณเอ็กซ์นี่ก็ไม่รีบร้อนอะไรส่วนคุณฮัทนะตอนนี้ก็เหลือแค่ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้ว
นี่เวลาผ่านไปยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับหลายคนขึ้นชุดใหม่แล้ว
ตอนนี้คุณฮัทกับคุณเอ็กซ์นะฮะตามอยู่นะ
ค่ะ
อืม
น่าเป็นห่วงที่สุดนะตอนนี้แต่อย่างที่บอกมันเพิ่งผ่านเวลามาห้านาทีเท่านั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
มันยังตัดสินอะไรไม่ได้คุณเอ็กซ์หมดแล้วครับ
นี่พอพูดปุ๊บยกปั๊บเลยพี่เอ็กซ์นะครับ
ในขณะที่ฮัทเพิ่งจะกินหมดชุดแรกทางฝั่งโป้งกับปั้นก็กินหมดชุดสองแล้วครับ
ตอนนี้ฮะคุณเจมส์นะฮะรู้สึกเหมือนโปรตีนในกระเพาะปลาอาจจะไม่เพียงพอก็เลยเอาขาหมูไปผสมกับกระเพาะปลาเลย
อืม อ่
โอ้โห
เออก็
า
ดีนะเพราะว่าขาหมูอ่ะเวลาไปเจอน้ำมันก็กลืนง่ายขึ้น
กลืนง่ายมาก
ใช่ครับ
จะเอากระเพาะปลาเลื่อนๆไปใส่แล้วมันก็น่าจะกินได้เยอะขึ้น
และตอนนี้คุณเต้ยหมดเซตสองไปแล้วนะครับ
อืม
คุณเบนซ์ก็กำลังจะหมดเซตที่สอง
ตอนนี้นะครับคนที่ยังอยู่กระทงแรก
คุณตั้งหมดแล้วครับ
อ่าที่ยังอยู่กระทงแรกมีพี่เอ็กซ์กับพี่ฮัชนะครับ
เวลาผ่านไป สิบ นาที ตอนนี้อันดับกลุ่มผู้นำก็ยังกินกันอย่างสูสีครับ ซึ่งกินไปได้สองชุดแล้วได้แก่ ปั้น โป้ง เจมส์ เต้ย เบนซ์ และตั้ง ส่วน X กับฮัทกำลังกินชุดที่สองกันอยู่ครับ
อันนี้นะฮะปั้นก็โอ้กินก็ใช่ทีนี่คือกินชิ้นละคำ
ชิ้นละคำ
งับ
โห
หอมเนี่ยใช้น้ำช่วย
ตามด้วยน้ำนะครับนี่ตอนนี้นะครับปั้นกับโป้งคือเขากินมาด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็ทุกอย่างอะไรคือกินตามกันแล้วก็เวลาคล้ายๆกันยกมือก็พร้อมกัน
คล้ายๆกันหมด สมกับการเป็นฝาแฝดมากอ้าวปั้นหมดอีกแล้ว
เออขึ้นกระทงที่สามแล้วครับ
หลังจากโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับปั้นในสัปดาห์ที่แล้ววันนี้มาอ้าวโป้งหมดอีกแล้ว
โอ้โห
นะครับ
เสิร์ฟกันไม่ทันเลยทีเดียว
ตอนนี้นะฮะพี่ฮัทเนี่ยคือล้างท้ายอยู่คนเดียวกินช้าที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้อาจจะได้เจอพี่ฮัทในรอบกินหนีตายนะฮะ
แล้วนะฮะอาจจะนะ
ค่ะอีกแล้วค่ะ
อ่าเป็นราชากินหนีตายหรือเปล่า
ครับ โหนี่คือยศตำแหน่งของเขา
อ่า ตำแหน่งเขา
ยศตำแหน่งของเขา
เหลือเวลาอีกเกือบครึ่งทางคุณฮัทจะกินหมดเซตสองหรือเปล่า
ด้วยมาตรฐานของนักแข่งส่วนใหญ่จะกินประมาณสี่ชุด
ใช่ครับ
ประมาณนะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องเกินสี่กิโลอ่ะ
อืมสิ่งที่กินยากที่สุดในนี้ผมเห็นแล้วว่าคืออะไร
อืม
คืออะไรครับ
คืออะไรคะ
มันโถครับ
มันโถ
อ๋อ
ผมว่ามันโถเนี่ยคือแป้งล้วนๆ
ใช่
แล้วกินเนี่ยบางทีอ่ามันคล้ายๆซาลาเปาอะเนาะ
อืม
มันกลืนยากนะ
มันจะมันกลืนยากมันหนืดคอปั้นกับ
ใช่
แล้วคุณ
โป้งก็เลยอาจใช้เทคนิคในการกินน้ำตามจิบ
จิบน้ำจิบน้ำ
อ่า
น้ำ
ค่ะ
คุณเต้ยก็ทำเช่นเดียวกันนะนี่เราจะได้เห็นคุณเต้ยทำอยู่นะฮะกับมันโถ
อืม อืม
อ่านี่ กัดมันโถปุ๊บ
อืม จิบน้ำเล็กน้อย
ใช้น้ำจิบน้ำตามตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ
สิบห้านาทีตอนนี้นะครับหลายคนยังอยู่ที่กระทงที่สอง
ครับ
และมีปั้นกับโป้งนะครับที่อยู่ในกระทงที่สามถือว่าไม่ทิ้งห่างกันมากแล้วก็อยู่ในเลนที่
ไม่ทิ้งห่างกันมากค่ะ
น่าพอใจ
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ผมว่าครึ่งหลังนี่สำคัญกว่าครึ่งแรก
ใช่ฮะ
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกของผมนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับพี่เอ็กซ์น่าจะใกล้ใช้เพลงที่ทำให้เขาปลุกใจในการกินแล้วนะครับ
เออ ถูกต้องนี่เห่านี่เห่านี่เห่ามานี่เห่านี่เห่านี่เห่ามา งี้เพลงเขานะฮะคุณตั้งวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณตั้ง
อาหารที่เราเลือกมานะครับ
อ่า
แต่ว่าทรงก็ยังถือว่าดูไม่หยุดที่จะกินนะครับก็ยังทำได้ดี
ก็ คือแกดูเป็นอร่อยอร่อยกับการกินนะเอางี้ดีกว่า
อืม
คือด้วยความที่เลือกมาเองกับมืออ่ะ
ใช่
แต่ถ้าวันนี้เลือกอาหารของตัวเองแล้วก็กินหนีตายก็อายแน่นอน
ใช่
อ่าคุณเบนซ์เพิ่มอีกแล้วนะครับ
ค่ะ โอ
โอ้
เซตที่
เป็น
้
สี่แล้วครับคุณเบนซ์วันนี้คุณเบนซ์มาแรงมากมาดีมากตอนนี้คุณตั้งนะฮะหมดเซตที่สามแล้ว
แม่วันนี้ดูปั้นจะตั้งใจกินมากเป็นพิเศษนะครับอาจเป็นเพราะเขาทำผลงานไว้ไม่ดีในครั้งที่แล้วมาครั้งนี้เลยกลับมามุ่งมั่นอีกครั้ง
แต่ตอนนี้ดูหลังท้ายนี่คือ
อ่าคุณเอ็กซ์กับพี่ฮัชนะครับ
เออ
นะเอ็กเอาเลยฟังเพลงหน่อย
ผมว่า คุณเอ็กต้องคุณเอ็กต้องรีบไม่อย่างนั้นเนี่ยไปเจอคุณฮัทในรอบกินหนีตายซึ่งเขาเป็นราชาหนีตายอยู่
ค่ะ
คุณเอ็กอาจจะต้องออกจากรายการเราไปนะฮะคุณเอ็ก
อืม โอ
โอ้ย้
อืม
ฟังเพลงหน่อย
มาแล
เอาแล้วค้รับ
ว
มาแล้วมา
มาแล้วครับพี่เอ็กซ์ใส่
มาแล้ว
นะฮะ
นี่เห่านี่เห่านี่เห่ามานี่เห่านี่เห่านี่เห่าไป
และตอนนี้ X ก็ขอใช้เสียงเพลงเข้ามาช่วยในการกินแล้วครับ
พี่เอกตอนแรกโอ้โหหน่อมแนมเลยพอใส่หูฟังปุ๊บเป็นอีกคนเลยพี่
เหลือเวลาอีกสิบนาทีตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังตีมาคู่กันคือปั้นกับโป้งที่กำลังกินชุดที่ห้าอยู่ครับ ตามมาด้วยเต้ยเจมส์ตั้งเบนซ์และ X ที่กินไปได้เท่ากันอยู่สามชุด ส่วนผู้ที่รั้งท้ายสุดคือฮัทกินไปได้สองชุดเท่านั้นซึ่งถ้าเขาไม่เร่งกินตอนนี้ต้องตกไปแข่งรอบกินหนีตายอีกครั้งแน่นอนครับ
ตอนนี้สูสีมากว่าใครจะชิง
สูสี
สามพัน บาทนี้
โอ้โห
อันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพี่น้องกันแต่ในเรื่องการแข่งขันของเขานี่อันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวเลย
ครับ
เอ๊ะ
อ้าวแต่ตอนนี้พี่ฮัทยกมือแล้วครับ
เร็วๆหน่อย โอ้โห
เอาแล้วครับ พี่ฮัทยกมือขึ้นเซตที่สี่
ยกมือ เอ่อแก๊งผู้นำนะครับก็คือคุณปั้นคุณโป้งคุณเต้ยนะตอนนี้ก็กำลังแย่งชิงอันดับหนึ่งกันอยู่
ก็รู้สึกกดดันพอสมควรเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนกินเร็วถ้าเราอยากจะชนะเขาเราก็ต้องกินเร็วให้เหมือนเขา
ดูเหมือนว่าปั้นจะมีอาการขึ้นมานะครับเพราะตอนนี้เขากำลังกินชุดที่ห้าซึ่งแสดงว่าเขานั้นกินไปเกือบห้ากิโลแล้วนั่นอาจจะทำให้เขาเริ่มมีอาการแน่นขึ้นมาก็ได้นะครับ
ด้วยความที่ว่ามันเต็มมาถึงตรงนี้แล้วไงครับมันก็เลยไม่ลงมันก็เลยติดคอครับ
อ่า
คุณเต้ยยืนแล้วนะฮ อ้าวพี่ฮัทยืนแล้วนะฮะ
อุ้ยแสดงว่าผมว่าอาหารวันนี้ค่อนข้างจะหนักนะ
หนัก
ตอนแรกดูเหมือนจะสบาย แต่พอระยะเวลาผ่านไปเกินครึ่งทางเนี่ยหลายคนนะฮะมีอาการออกมาให้เห็นแล้วว่าเริ่มต้องยืนกินแล้วเคี้ยวเริ่มยากแล้วเริ่มมีเหงื่อแล้ว
ถ้ามีการอาเจียนเมื่อไหร่แล้วก็
ปรับแพ้ทันที
ปรับแพ้ทันทีเลยนะคะ
คุณเบนกับคุณเจมส์เนี่ยดูแบบเออฉันอยู่ตรงกลางๆ
เออไม่ต้องเร่งแล้วก็ไม่ต้องชะลอสบายๆไปแต่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือคุณเอ็กซ์เขาเปิดเพลงจังหวะเขากินดีขึ้นนะฮะแล้วก็ใกล้จะหมดเซตที่สามแล้วนะครับกำลังจะขึ้นเซตที่สี่แล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ห้านาทีสุดท้ายครับนี่
คุณตั้งกระโดดแล้วนะครับ
คุณตั้งกระโดดแล้วฮะ
โอ้ยเอานะฮะ
นี่อาจจะเป็นเพราะพลังแห่งเสียงเพลงทำให้ X กลับมามี speed การกินที่รวดเร็วจนตอนนี้เขากินไปได้สี่ชุดแล้วซึ่งมีโอกาสที่จะพลิกมาเป็นผู้ชนะได้เช่นกัน
หวังว่าวันนี้จะได้กลับมาอยู่ช่วงอันดับต้นๆอีกครั้งครับ
สองคนที่กำลังลุ้นว่าวันนี้ใครจะชนะ
ค่ะ
ก็คือปั้นกับโป้ง
ครับ
เรียกได้ว่าเขามองกันเองตลอดเวลาเลยนะเหมือนเช็คเช็คกันว่าเอ้ยต้องได้เอาคุณสู้กันหน่อย
ฉันคิดว่าเขามองว่าเอ๊ะผ่านไปเยอะหรือยัง
เหลือเวลาอีกสามนาทีสุดท้ายครับ
โอ้นี่ถือว่าโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วครับผม
เวลาเหลือน้อยลงทุกทีตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกครับว่าใครจะชนะใครจะต้องไปแข่งกินหนีตายเพราะกลุ่มผู้นำและกลุ่มรังท้ายก็ยังเบียดคู่ขี้สูสีกันมากซึ่งมีโอกาสพลิกไปมาได้ตลอดและอาจจะต้องตัดสินกันถึงวินาทีสุดท้ายเลยทีเดียว
มา
โค้งสุดท้ายแล้ว
มามามาหน่อยครับ
จานที่กินเนี่ยมันเท่าๆกันเลย
พูดกันเป็นยัดเลยนะคะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าน้ำหนักใครจะกินได้เยอะกว่าอ้าวเจมยกมืออีกแล้วนะครับ
โอ้โห
ส่วนคุณเอ็กซ์นี่เริ่มกินน้ำเยอะแล้ว
คุณเอ็กซ์ถือว่านำพี่ฮัชกับพี่ตั้งไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณตั้งตอนนี้อยู่ที่สามกระทงส่วนพี่ฮัชอยู่ที่สามกระทงเหมือนกัน
เออ ตอนนี้ปั้นติดคอนะครับ
อ๋อค่อยๆ
อุ้ยถ้าปั้นอาเจียนนี่ฮาเลยนะฮะหนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายเอาแล้ว
เอาแล้วครับมาให้กำลังใจหน่อยครับมาเร็วมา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 
เร็ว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 
คุณเบนซ์ขออีก
โป้งโป้งจะทันปั้นไหมโป้งต้องรีบนะครับ
ยังไง
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลายกมือครับ
และปั้นผู้ชนะในภารกิจกินรถไทยกินอาหารชุดห้าเมนูไปถึงห้าชุดน้ำหนักรวม ห้าจุดห้าเก้า กิโลกรัมและนี่คือสถิติในภารกิจกินรถไทยของทุกคนครับ ช่วงหน้าเรายังคงนำที่สุดของการแข่งขันซึ่งเป็นอาหารที่หลากหลายมาให้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ